กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไป เช่นนั้น แต่ดอกออกคราวไรงามเด่น
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะสอนพวกเราในเรื่องของหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของเรา ถือว่าเป็นเสาหลักของศาสนาเลยทีเดียวมุสลิมทุกคนต้องปฏิบัตินะคะ ซึ่งอยู่ในหลักศรัทธาหรือว่าหลักปฏิบัติคะ หลักปฏิบัติข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่สองของหลักปฏิบัติของอิสลาม หรือว่ารุกลอิสลามนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราศึกษาเนื้อหาจาก แผ่นพับนี้นะคะว่าในแผ่นพับเหล่านี้เนี่ยจะมีรูปภาพแล้วก็มีการเขียนบรรยายเนื้อหาของความสำคัญของการละหมาด แล้วก็ผู้ที่จำเป็นที่ต้องทำการละหมาด แล้วก็ข้อบังคับของการละหมาดนะคะ เดี๋ยวจะให้พวกเราศึกษากันในกลุ่ม แล้วก็จะให้พวกเรานำเสนอในวันนี้ เข้าใจไหมคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่ภาคภูมิใจมากที่สุดเลยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมสละให้ได้บวกเพิ่มนะคะ เป็นกิจกรรมที่เราทำทุกวันนะคะทำในห้องละหมาดของโรงเรียนค่ะ หลังจากที่เด็กได้นักเรียนของเราได้ละหมาดซุฮรีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะมีการเดินขันเก็บเงินวันละบาทนะคะ ซึ่งเป็นกิจเป็นกิจกรรมที่เราไม่บังคับนักเรียนให้ให้ทำนะคะ แต่ว่าเป็นการฝึกให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการเสียสละ แล้วก็รู้จักการให้รู้จักการแบ่งปันค่ะ แล้วก็เงินส่วนนี้ตอนนี้เราก็ได้ซื้อของที่ เพื่อ ในห้องละหมาดนะคะ เพื่อ ให้ให้เด็กสามารถได้ใช้ในห้องละหมาดอย่างเช่น พวกเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็พัดลมนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในห้องละหมาด แล้วก็เงินบางส่วนเราก็ได้นำไปบริจาคให้กับเด็กยากจนด้วยค่ะ
กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด
เก็บสมบัติอะไรมากมายที่จะฝากให้กับมวลมนุษยชาติแล้วก็ฝากอะไรบ้างในเรื่องของการ
การศึกษาเป็นไป
ละหมาดและ
เช่นนั้น
นะคะ
แต่ดอกออกคราวไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้น เสร็จแล้ว แสนงาม
อ่าถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะ ถูกไหมคะมีคำถามอะไรจะถามเพื่อนอีกไหมเอ่ย
การละหมาดเปรียบเสมือนอะไรในศาสนาคะในศาสนาคะ
เปรียบเสมือนอะไรคะการละหมาดเนี่ยเปรียบเสมือนอะไรของศาสนาอิสลามใครตอบใครตอบได้
เสาหลัก
อ่า
เสาหลักค่ะ
อ่าเป็นเหมือนเสาหลักของศาสนาอิสลามถูกต้องไหมคะ
ต้องค่ะ
อ่าโอเคเก่งมากนะคะ
Tentang nikmat kepanjangan ilahi. Neraka yang tercipta menghimpun azab derita tangisan kesedihan. Hamba beriman yang kasihkan Tuhannya, yang kasihkan Rasulnya, yang kasih agamanya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ขอเสียงดังๆหน่อย หืม นะ
คุณครูสอนดีค่ะ
คุณครูสอนดีแล้วมีอะไรอีกไหม นอกจากสอนดีแล้ว คุณครูดุไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ดุ ปรึกษาคุณครูบ้างหรือเปล่า
มีค่ะ
ปรึกษา
ผู้หญิง อ๋อแสดงว่าคุณครูก็ปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีมีมีโครงการกิจกรรมอะไรบ้างที่ คุณครูทำแล้วเราชอบมากเลยอ่ะ
เปิดเปิดปอซอที่โรงที่โรงเรียน
อืมอ๋อนี่เป็นนี่เป็นกิจกรรมของโรงเรียนใช่ไหมคะไม่ใช่ของคุณครูแค่คนเดียว ค่ะนอกนอกจากเปิดปซแล้วมีอะไรอีก
มีการละหมาด
ที่ละหมาดเวลาที่โรงเรียนค่ะ
สองเวลาค่ะโรงเรียนที่โรงเรียน
คุณครูสอนดีคุณครูไม่ดุ
ค่ะ สำหรับแนวคิดในการจัดการเรียนการสอนที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนดีมีคุณธรรมนะคะ เนื่องจากโรงเรียนของเราได้ โรงเรียนของเราได้มี เอกลักษณ์ของโรงเรียนก็คือโรงเรียนน่าอยู่คู่คุณธรรมนะคะ ดิฉันก็เลยนำ เอกลักษณ์ของโรงเรียนนี้มาใช้กับนักเรียนเลยนะคะ เรื่องของ คุณธรรมของนักเรียน ก็ได้จัดการเรียนการสอนทฤษฎีในชั้นเรียนนะคะก็จะเป็นทฤษฎีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นเรื่องคุณธรรมนะคะ เน้นเน้นเรื่องของ อิสลามศึกษา ซึ่งเราได้สอนนักเรียน อิสลามศึกษาที่เป็นเรื่องของการปฏิบัติจริงนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้ปฏิบัติจริงทั้งในโรงเรียน แล้วก็นักเรียนสามารถนำไป ปฏิบัติจริงที่บ้านด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็กิจกรรมของเรามีเยอะแยะนะคะ มีมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมในเรื่องของ การละหมาดวันละสองเวลานะคะซึ่ง คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเป็นที่น่าพอใจนักเรียนก็พอใจชุมชนก็พอใจนะคะเท่าที่ได้สัมภาษณ์เบื้องต้นนะคะแล้วก็กิจกรรม มีกิจกรรมดูอายามเช้านะคะนักเรียนมาเข้าแถวมาโรงเรียนและนักเรียนเข้าแถวก็จะมีกิจกรรมดูอายามเช้าก็จะมีผู้นำนะคะผู้นำออกมา อ่านดูอายามเช้าแล้วก็จะมี มีนักเรียนในโรงเรียนทั้งโรงเลยนะคะพูดตามนะคะกล่าวตามเสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมนะคะเป็นค่ายที่ฝึกให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมอิสลามซึ่งเราได้สอนให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้คุณธรรมอิสลามที่ถูกต้องตามหลักการศาสนาอิสลามนะคะและตามซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์นะคะก็